เสียงอ่าน บทธรรมคำสอนหลวงพ่อดาบส สุมโน เรื่องแบบภาวนาดับทุกข์ ภาวนาคืออะไร ภาวนาคือการกระทำให้มีให้เป็นขึ้น กระทำอะไรให้มีให้เป็นขึ้น คือกระทำนิพพานให้แจ้งนั่นเอง เรียกว่าภาวนา เมื่อมาเอ่ยคำว่านิพพาน ดูเหมือนคำว่านิพพานนี้เป็นของไกลจากพวกเราเสียเหลือเกิน ที่จริงไม่ไกลเลย อยู่ใกล้เราที่สุด ใกล้ยิ่งกว่าตากับขนตาเสียอีก แต่เพราะเราไม่รู้ทางไป จึงว่านิพพานไกล พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลาย อย่าได้กลัวต่อคำว่านิพพานเลย เพราะนิพพานคำนี้เป็นชื่อของความสุข ที่แท้ นิพพานก็อยู่ที่จิตหลุดพ้น ปราศจากนึกคิด ที่เรียกว่าสังขารนั่นเอง ดังพุทธองค์ตรัสแก่พราหมณ์ว่า สังขารานังชยัตตวา อากตัญญูสิพามนะ แปลว่า ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว จักรู้นิพพานที่ปัจจัยทำไม่ได้นะพราหมณ์ เป็นอันว่าเมื่อเรามาฝึกหัดทำใจให้ปราศจากนึกคิด คือสังขารได้ตามหลักภาวนา ก็ย่อมจะถึงนิพพานได้ โดยไม่ต้องสงสัย เพราะนิพพานไม่ใช่เมืองฟ้าเมืองพรหมที่อื่น แต่เมืองฟ้าเมืองพรหมที่ใจนี่เอง ที่เรียกว่าภาวนา ภาวนา ขอผู้ฟังอย่าเบื่อหูรำคาญใจ หากผู้ฟังเข้าใจในคำว่าภาวนา ภาวนาด้วยการปฏิบัติถูกดีแล้ว คำภาวนาจะกลับทำให้ผู้ฟังมีความสุข พึงรู้ไว้ก่อนเถิดว่า การภาวนาไม่ใช่ว่าจะนั่งหลับตาทำกันเสมอไป จะนอนหรือเดิน จะยืนหรือจะทำกิจอื่น จะพูดหรือจะดื่ม ถ่าย เป็นเรื่องของการภาวนาทั้งสิ้น และอยู่ได้เสมอ บางคนเข้าใจผิดไปว่า ต้องนั่งขัดสมาธิหลับตาทำเสมอไป จึงจะเป็นภาวนา แล้วก่อนจะภาวนา ก็ทำพิธีรีตองกันเสียใหญ่โต จึงกลายเป็นทุกข์เป็นยาก และดูเหมือนจะกลายเป็นของขลังไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง บ้างก็นั่งภาวนาเพื่อเอาบุญไว้โลกหน้า ทั้งนี้ก็เนื่องจากความยึดมั่นถือผิดนั่นเอง จะเป็นที่ประสงค์อันแท้จริงของพระพุทธเจ้าก็หาไม่ การภาวนาอันเป็นกิจของใจนี้ แม้จะไม่จำกัดอิริยาบถก็จริงอยู่ แต่เบื้องต้นก็ควรจะหัดนั่งและหลับตา เพราะใจเป็นวัตถุละเอียดนัก รู้เห็นได้แสนยาก แต่เมื่อหัดจนเคยจนคุ้นแล้ว มันก็จะเป็นของมันเองทุกอริยบท จึงควรมีสติสัมปชัญญะทุกเมื่อ อันหนึ่ง ผู้หัดนั่งในเบื้องต้นนั้น ควรจะเลือกนั่งให้ได้ที่ และพยายามตั้งเรือนร่างให้ตรง เพื่อป้องกันการโยกคลอน และไม่ควรลองสิ่งใดด้วย จะได้ผลดี การภาวนาไม่ใช่ว่าจะจำเอาคำต่างๆมาลำพึงท่องบ่นไว้ในใจ บางคนพอนั่งภาวนาก็จำเอาคำต่างๆมาลำพึงท่องบ่น เช่นจำเอาพระนามของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ มาลำพึงท่องบ่น โดยว่าพุทโธบ้าง ธัมโมบ้าง สังโฆบ้าง หรือคำอื่นๆอีกเช่น พุทโธอรหัง อรหังพุทโธ ดังนี้เป็นต้น ผู้เจริญภาวนาปฏิบัติธรรม เมื่อยังเอาคำใดๆมาว่าอยู่เช่นนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กมันท่องหนังสือ ชื่อว่าพุทโธ นกขุนทอง ฉะนั้นจึงกล่าวว่าไม่เข้าร่องรอย แห่งสันติวรบทพุทธปฏิปทา คือหนทางที่ประเสริฐ อันไปสู่ความสงบ ที่ผู้รู้ทั้งหลายดำเนินมาแล้ว มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น เขานั้นย่อมไม่พ้นจากการเป็นผู้ถูกเรียกว่าหมกจม คือหมกจมอยู่ด้วยการยึดมั่นถือผิด และไม่พึงมีโอกาสที่จะประสบสันติธรรม อันปลอดภัย กับรู้เท่าสังขารได้ อันการที่มาท่องบ่นอยู่เช่นนี้ มักจะเป็นการปิดประตูไม่ให้เข้าถึงโลกุตตรธรรม โดยแท้ทีเดียว แม้ว่าเขาจะลำพึงท่องบ่นคำเหล่านั้น สักร้อยล้านหนก็ไม่พึง ได้ที่พึ่งถึงฝั่งภพ ต้องเหนื่อยเปล่า เมื่อไม่พึงได้ที่พึ่งถึงฝั่งภพ ผู้เป็นเจ้าแห่งเขาคือตัณหา ก็ย่อมบันดาลให้เข้าต้องวนไปเวียนมา อยู่รอบนอกขอบฝั่งนั่นแหละ หาที่พึ่งที่จอดไม่ได้ สมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปกาเต มนุสเสสุ เยชนา ปาลคามิโน อัฏฐายังอิตลาปชา ดีละเมวา นุทาวติ ความว่ามนุษย์ชนเหล่าใด ผู้ไปถึงฝั่งมีจำนวนน้อย ส่วนชนนอกนี้เป็นผู้เลาะเลียบอยู่ตามริมฝั่งดังนี้ ที่จริงเขาเหล่านั้นก็ต้องการที่จะถึงฝั่ง อันเป็นที่พึ่งที่จอดอยู่เหมือนกัน แต่เขานั้นกลับเป็นผู้ปิดประตูเสียเอง แล้วเดินออกห่าง เมื่อเป็นเช่นนี้ ที่ไหนพระจะโปรด อย่าว่าแต่จำเอาคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ หรืออรหังเป็นต้น มาท่องไว้ในใจเลย แม้เป็นผู้นึกพุทโธธัมโมสังโฆ และอรหังซึ่งยิ่งไปกว่านี้ ก็ยังไม่เป็นผู้ถึงพระ คือพุทโธธัมโมสังโฆ และอรหังเป็นที่พึ่งได้ พุทโธธัมโมสังโฆแปลว่าอะไร อรหังแปลว่าอะไร ถ้ายังไม่เข้า ก็ขอให้ไปถามผู้รู้ดูเถิด นึกถึง ไม่ใช่ใจถึง นึกถึงเมืองนอก แต่ตัวอยู่เมืองใน จะชื่อว่าถึงเมืองนอกได้แล ต้องสงบ นึกคิดทั้งปวง นั่นแหละใจจึงจะถึง พึงรู้ดังนี้ วิสังขารกตังจิตตัง ความนึกคิดอันไม่ปรุงแต่งจิตแล้ว วิญญาณสัตนิโรเท ความรู้แจ้งอารมณ์จึงดับ วิโมกะโขเจตะโสอาหะ ใจจึงหลุดพ้น เป็นอันว่าสังขารตัวนึกคิดเท่านั้น ที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการ เป็นตัวก่อตัวปรุง ฉะนั้นสังขารนี่แหละ ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องต่อยต้องทำลายให้มันหมดไม่ละลายหายไป สังขารคืออะไร สังขารก็คือความนึกความคิดนั่นเอง ก็แลความนึกคิดนี่ ก็มีความเป็นไปได้สามอย่าง คือนึกคิดที่เป็นไปในความขาวอย่างหนึ่ง ที่เป็นไปในความดำอย่างหนึ่ง และที่เป็นไปในความกลางๆอย่างหนึ่ง ที่แท้สังขาร คือความนึกคิดนี้ ก็ได้แก่กิริยาที่จิตหน่วงเหนี่ยวไว้ ซึ่งนิมิตตารมณ์นั่นเอง หรือจะว่านิมิตตารมณ์คือความนึกคิดก็ใช่ รวมความแล้ว ความนึกคิดเท่านั้นที่ผู้ปฏิบัติจะต้องต่อยต้องทำลาย ให้สงบระงับหมดไม่ละลายไป สังขาราปรมาทุกขา เพราะสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง สังขารารูปะสมังสุขขัง ความเข้าไประงับสังขารเสียได้เป็นสุข ดังนั้นจงฝึกทำจิตของตนตามแบบภาวนากันเถิด จิตตังทันตัง สุขาวหัง เพราะจิตที่ฝึกถูกดีแล้วนำความสุขมาให้